สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูโบนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เรียนเรื่องความจริงกับข้อ อยู่ในหน่วยเรียนรู้ที่1นะคะ การสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องความจริงและข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนดูภาพค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก นักเรียนคิดว่าตอบข้อไหนคะ ตอบคือเป็นความจริงนะคะ มาดูความหมายค่ะ ความจริงค่ะ ความจริงคือสิ่งมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปนะคะ เช่นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนะคะ มนุษย์ใช้อากาศในการหายใจ อันนี้คือความจริงนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเท็จจริงค่ะ คือความคิดความเชื่อหรือหลักการที่ต้องการหลักฐานมายืนยันเพื่อพิสูจน์หาความจริงนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเท็จจริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีข้อสนับสนุนอื่นที่มีเหตุผลนะคะ มากกว่าข้อสนับสนุนเดิมนะคะ ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นนะคะ ที่แสดงถึงความจริงกับข้อเท็จจริงนะคะ ศาลาลูกขุนนอกคือศาลหลวงคงจะอยู่ภายในกำแพงชั้นนอกไม่สู้ห่างนัก คงจะอยู่มาทางตอนใกล้กำแพงด้านริมน้ำ ด้วยในที่นี้เมื่อขุดวังได้พบดินประจำผูกสำนวนมีตราเป็นรูปต่างๆ และบางก้อนมีรอยหยิก มือ มีรอยเล็บ มีรอยหยิกเล็บมือ ศาลหลวงคงจะถูกไฟไหม้เมื่อกรุงศรี ดิน เมื่อกรุงเสียดินประจำผูกสำนวนจึงสุกเหมือนดินเผา ดูที่ขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ค่ะ ที่ขีดเส้นใต้ที่เป็นเส้นประสีแดงนะคะ คือความจริงนะคะ เนื่องจากหลักฐานนั้นปรากฏร่องรอยที่ชัดเจนค่ะ ว่ามีตราประทับมีรอยหยิก จึงสามารถบอกได้ว่านี่คือความจริงนะคะ ต่อไปค่ะ ที่เป็นเส้นประสีน้ำเงินนะคะ คือข้อเท็จจริงค่ะ เพราะอะไรคะ เนื่องจากหลักฐานนั้นเนี่ยปรากฏร่องรอยว่าสุกเหมือนดินเผา คือร่องรอยการถูกไฟไหม้ ผู้ค้นพบจึงสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากโดนไฟไหม้ ซึ่งน่าจะเป็นตอนที่เสียกรุง แต่ยังไม่มีหลักฐานมาประกอบหรือว่าสนับสนุนนะคะ จึงเป็นข้อเท็จจริงที่ต้องรอการตรวจสอบนะคะ กิจกรรมค่ะ ชาวบ้านบางระจัน อันนี้คือคำถามนะคะ ให้นักเรียนตอบนะคะ ชาวบ้านบางระจันช่วยกันหล่อปืนใหญ่ขึ้น6กระบอกเพื่อสู้รบกับพม่าแต่ปืนแตกร้าว ใช้การไม่ได้ข้อความนี้เป็นความจริงและข้อเท็จจริงคะ เป็นข้อเท็จจริงนะคะ เพราะอาจมีข้อสนับสนุนอื่นที่มีเหตุผลมากกว่ามาสนับสนุนทำให้ข้อมูลนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ คำถามค่ะ คำถามทบทวน ความจริงแตกต่างจากข้อเท็จจริงอย่างไร ความจริงก็คือสิ่งที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง และเป็นสิ่งที่ยอมรับของคนทั่วไป ข้อเท็จจริงก็คือ ความคิดความเชื่อหรือหลักฐานที่ต้องการหลักฐานมายืนยันเพื่อพิสูจน์หาความจริงนะคะ คือแตกต่างกันก็คือ ความจริงเนี่ยคือ มีการตรวจสอบ จากข้อมูลและหลักฐาน แล้วแต่ข้อเท็จจริงเนี่ย ยังไม่ได้มีการตรวจสอบ จากข้อมูลและหลักฐานหรือว่ารอการพิสูจน์นะคะ เพื่อหาความจริงต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าข้อเท็จจริงนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราให้นักเรียนทำใบงานนะคะ วันนี้ก็พบกับครูโบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ